โอเค อ่ะ โอเค ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ สมาชิกทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาวันนี้แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ที่เราเข้ามาเอ่อมาจอยกัน มาเรียกว่ามาแลกเปลี่ยนกันแล้วกัน ผมเท่าที่ดูเนี่ยนะเอ่อ สมาชิกเนี่ยหลาย ๆ ท่านนี่ก็ทำงานอยู่ในพูดง่ายๆในแวดวงเรานี่แหละนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ท่านก็ประสบการณ์สูงทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เรียกว่าวันนี้ขออนุญาตนะครับแลกเปลี่ยนแล้วกันนะครับยังไม่ถึงขั้นว่าโอเคเราเรามา train ซะร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกคิดว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ แล้วก็ <coughs> ก่อนอื่นที่จะ คุยกันเนี่ยอยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่า เนื้อหาเนี่ยหรือสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้มันประมาณไหนนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยนะฮะเวลาที่เราไปทำงานนะไม่ว่าจะเป็นออกแบบ Air เอ เอช ยู นะครับอะไรพวกนี้ Supply Return Fresh Air หรือแม้กระทั่งเราไปออกแบบระบบระบายอากาศให้พวก warehouse ให้พวกโกดังโรงงานอะไรพวกนี้ มันส่วนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะนิยมนะครับที่จะ ใช้ Air Change ในการคิด นะหรือแม้กระทั่งเราเข้าไปดูในมาตรฐานของวสทนะครับที่ร่วมกับ เอ แค ที ในบ้านเราเนี่ยนะก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย recommend เนี่ยหลักๆก็คือ Air Change นั่นเองนะครับใน พื้นที่ในลักษณะประเภท ต่างๆนะครับที่มีการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศสำนักงานนะครับ ยิมโรงยิมนะครับสนามกีฬาห้องประชุม ร้านอาหาร โรงพยาบาลนู่นนี่อะไรเงี้ยอันนี้ก็แปลว่าเขาพยายามที่จะทำให้เราเนี่ยง่ายต่อการนำเอาไปใช้งานนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องเล่าก่อนว่าถ้าเป็นงานประเภทอาคารเลยเนี่ยนะครับเราต้องแยกอย่างนี้นะเวลาภาพใหญ่ๆที่เขามองเนี่ยเขามองเป็นเท่าที่ผมศึกษาแล้วก็ดูมาเนี่ยเขามองเป็นสักสอง part หลักๆนะอันแรกเนี่ยเป็นการระบายอากาศในลักษณะของ building นะฮะคือก็คืออาคารเนี่ยงานอาคารทั่วไปนะห้างอะไรพวกนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นกลุ่ม building นะครับ กับอันที่สองเนี่ยเป็นลักษณะการ ระบายอากาศของ industrial ventilation ก็คือเป็นพวกของในงานของกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำดีไซน์พวกนี้หรือว่าคิดงานพวกนี้เราต้องมองมองแยกออกไปก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทั่วๆไปเนี่ยทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในบ้านเราเนี่ยเขา เขาแยกออกเป็นสองส่วน นะฮะทีนี้ พอพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็จะเล่าต่อว่าเออเวลาที่พูดไปว่าอ่ะเราไปดูอ่ะตัวอาคารบ้างออกแบบ เอ เอช ยู อาคารบ้างหรือว่าไปโรงงานบ้างอะไรพวกนี้ส่วนมากก็เล่น Air Change กันที่บอกว่าเขาสรุปง่ายๆไม่ให้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแทบจะทุกท่านด้วยซ้ำในในในณวันนี้เราก็ใช้วิธีนี้กันมารวมรวมแม้กระทั่งผมด้วยนะที่อ่ะโอเคละ จะเติม โอ เอ เนี่ยนะอากาศภายนอกเนี่ยใช้กี่ air change นะครับหนึ่ง air change สอง air change สี่ air change นะฮะอะไรพวกนี้แปลว่าเราก็จะทำแบบนี้กัน หรือแม้กระทั่งผมดีไซน์ระบบ clean room อะไรต่างๆเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมจะใช้ก็คือ การสร้างแรงดันหรือการสร้าง pressurization เนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะใช้ air change ไปจับด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่า ก็จะต้องเอาไป match กับสมการหรือว่าวิธีการนะครับที่เรามีประสบการณ์ว่าต้องใส่เข้าไปอีกกี่ air change แล้วมันจะสร้าง pressurize ไหลไปแต่ละโซนแต่ละห้องเนี่ยมันได้จริงๆหรือเปล่าอะไรพวกนี้มันก็ต้องเข้าใจในส่วนส่วนอื่นประกอบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยเรามักจะใช้ air change นี่แหละเวลาทำงานแต่นะครับทีนี้สิ่งที่เราจะเรียนกันวันนี้ เหมือนที่ผมบอกไปแล้วว่าความจริงก็คือว่าเอ่อเราจะได้เรียนในส่วนของ industrial ventilation นะครับโดยทั่วๆไปที่ใช้กันนะครับในระดับ general ventilation ด้วยนะฮะอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองผมก็จะพาเข้าไปในส่วนของ ASHRAE หกสิบสองจุดหนึ่ง นะครับตัวเนี้ยที่ว่าเอ้ยอะไรวะ ASHRAE หกสิบสองจุดหนึ่ง standard ตัวที่ใช้กับอาคารซึ่งต้องเรียนตามตรงว่าเนื้อหาเนี่ยมากกว่าครึ่งเนี่ยจริงๆแล้วผมเองนะครับก็ไม่ได้ใช้ขนาดนี้หรอก นะครับเพราะว่ามันมันค่อนข้างเยอะกว่ากว่างานที่เราแบบจะทำในแบบทันทีทันใดไปเยอะพอสมควรแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับในการที่เรามานั่งคุยกันวันนี้ผมว่าแน่นอนว่าถ้าผมมาเล่าว่าเฮ้ย Air Change เปิดตารางยังไงนะครับสอง Air Change ห้า Air Change ทุกท่านก็ไม่ต้องมาถูกไหมมันเสียเวลาถูกไหมฮะอันนั้นใครก็คิดได้เพียงแต่ว่าเราก็จะต้องมาแบบเขาเรียกอะไร up level หรือว่าคุยกันในเชิงที่มันลึกกว่านี้นะครับเป็นขั้นกลางๆขึ้นไปนะครับเพราะนั้น วันนี้เราจะพูดกันตรงนี้และเราจะได้สอง part คือ โดยปกติแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าจะคุยเรื่อง หกสิบสองจุดหนึ่ง เนี่ย ASHRAE เนี่ยมันก็วันหนึ่งเนี่ยมันต้องคุยเรื่องเดียวเลยนะไม่พอด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าเราจัดสองอันเลยนะครับแต่ว่าก็ก็ก็เขาเรียกอะไรต้องต้องต้องตามไม่ทันนะแล้วก็เหมือนกับว่าอ่ะลองลองลองดูแล้วกันว่าเราจะรับได้ประมาณไหนสำหรับ คืออย่างละครึ่งอ่ะหนึ่งวันนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยผมเรียบเรียงมาเนี่ยนะฮะและ นำสมการวิธีการมาเนี่ยไม่ไม่ได้แค่ว่าเฮ้ยเอา paragraph ไอ industrial มาอ่าน สามสี่ บรรทัดแล้วก็จบไม่ใช่คือเรามีสมการพื้นฐานรองด้วยนะครับให้เอาไปใช้รวมทั้ง
โอ้ยวิดีโอไม่ขึ้นวะ
รบกวน mute ไมค์ให้นิดนึงนะครับแล้วก็ ASHRAE หกสิบสองจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะก็มีสมการพอสมควรที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าวันนี้เราอยู่กัน หนึ่งวันเนี่ยเราไม่เสียเวลาแน่นอนนะครับกับระบบระบายอากาศนะครับ เอ่อ อ่ะแล้วก็ อีกอันหนึ่งก่อนที่ว่าผมจะเริ่มสตาร์ทเลยเนี่ยผมก็จะบอกว่า อันเนี้ยความความความอะไรนะคือเวลาเราจะเรียนวันเนี้ยมันมันจะอาจจะต่างกันนิดนึงกับว่าเราไปเรียนในคอร์สที่โหลด นะครับ เอ่อมีคนเปิดไมค์ไหมฮะ เข้านิดนึง อืม รบกวนเช็คไมค์ตัวเองให้หน่อยนะ กด mute อะนะ มีคำว่า mute อยู่เราก็กดให้มันเป็นตัวคาดสีแดงอ่ะ มันก็จะปิด ไม่งั้นเสียงมันจะแทรกออกมาในห้องนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ก่อนที่จะไปกันนะ อ่ะ เราต้องรู้ก่อนแหละ ก่อนจะขับรถขับเรือเนาะว่าไอ้รถคันนี้ฟังก์ชันประมาณไหนนะฮะ ทีเนี้ย เอ่อ ไอ้ไอ้คอร์สเนี้ยเนื่องจากว่ามันก็จะยากอยู่ที่จะเอามาเล่า เพราะว่าส่วนมากเราก็จะเห็นว่าไม่ค่อยมีคนสอนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ในการทำงานจริงเนี่ยบางทีเอาแค่ Air Change ไปจับหรืออะไรพวกเนี้ยหรือเต็มที่ก็เอา อาร์ พี ตัว ventilation rate นะฮะใน หกสิบสองจุดหนึ่ง เนี่ยไปจับก็จะอยู่กันประมาณนั้น มันก็เลยไม่ค่อยมีคนสอนเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะเค้นในจุดที่ควรจะใช้งานเนี่ยมาให้ แต่มันอาจจะไม่ได้ดุเดือดเท่าคอร์ส cooling load นะครับ ออกแบบท่อลม clean room หรือ psychrometric chart มันมันอันนั้นอ่ะมันอาจจะเหมือนว่าที่อุปกรณ์อะไรเยอะหน่อยนะครับ แต่คอร์สอันนี้ต้องเข้าใจภาพรวมก่อนนะ ว่าเราจะคุยกันเรื่องว่าเราต้องการหา ค่า Q ถ้าพูดกันโดยหลักๆนะ เราต้องหาต้องการหาตัว airflow นะฮะที่จะเอามาใช้ที่เหมาะสมในแต่ละเคสนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง standard ที่มันอิงกัน แล้วก็วิธีการคำนวณสมการต่างๆที่เราคิดค่าหา flow มา เพราะฉะนั้นเมื่อได้ flow แล้วเนี่ย อ่าท่านต้องไปเรียนเรื่องท่อ duct หาพัดลมไปติดตรงนี้ตรงนู้น grille อะไรพวกนี้หัวจ่ายเป็นยังไงอะไรพวกนี้ cooling load อะไรเราอาจจะไม่ได้สอนตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่าสำคัญนะงานระบายอากาศมันอยู่ที่ค่า Q นี่แหละ หรือตัว rate ที่เราจะ ventilation มันเนี่ยว่ามันทำไงถึงมันจะได้ตรงกับมาตรฐานนะครับตัว ไอ เอ คิว หรือว่าตัวที่ว่าเอ้ยมันควรจะเป็นตามที่เขาอ้างอิงกันอ่ะโอเคละถ้าเรารู้แล้วว่าเฮ้ยนี่แหละโดยรวมที่เราจะเรียนกันนะมันจะเป็นประมาณนี้ งั้นเราไปกันเลยนะ ส่วนท่านที่กำลังทยอยเข้ามาเนี่ยก็ก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะคอร์สเราเนาะเอ่อ อ่ะผมเดี๋ยวลืมแนะนำตัวไปหน่อยนึงอ่ะ คอร์สวันนี้ก็เป็นคอร์สการออกแบบระบบระบายอากาศนะครับ เบื้องต้นโดยที่ว่ามันจะมีทั้ง part ของ ตัว Industrial Ventilation ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีทั้งในส่วนของ part อาคาร Building นะฮะในส่วนของพวก ASHRAE อะไรพวกนี้นะครับ เข้ามาเกี่ยวนะแบ่งเป็นสองส่วนอ่ะผมเนาะหลาย ๆ ท่านเนี่ยเรียนกับผมอยู่แล้วเข้ามาจอยที่คอร์สไม่ว่าจะเป็นการแบบเข้ามาในคลาสสด classroom เมื่อก่อนนะครับ หรือแม้กระทั่งการเข้ามาเรียนผ่าน Zoom Meeting หรือแพลตฟอร์มที่เรามีอะไรเงี้ยก็ หลาย ๆ ท่านก็รู้จักกันอยู่แล้ว แต่บางท่านก็เพิ่งจะเข้ามาก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะ ผมจักริด จันทร์สุวรรณเนาะก็เป็นวิทยากรนี่แหละครับ แล้วก็เป็นวิศวกรทางด้านปรับอากาศระบายอากาศ clean room พวกนี้เราก็ ทำด้านนี้อยู่นะครับ นี่ก็ถือโอกาสที่ว่าในช่วง สอง ปีนี้มา ทำตัว training แล้วก็เอาเอามาแลกเปลี่ยนกับ พี่ๆน้องๆในวงการนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กันพอสมควรนะอ่ะเราไปดูกันเลยว่าเราเรียนอะไรกันบ้าง สารบัญเนี่ยอ่ะไปดูกันวัตถุประสงค์เนาะอันที่หนึ่งอันที่สองก็ตามนี้เลยครับ สมการคือต้องบอกงี้ก่อนณวันนี้เอ่อผมผมว่าเนี่ยนะครับเอ่อส่วนใหญ่ที่เราเปิดเนี่ยส่วนมากเนี่ยวิศวกรเครื่องกลเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสัก สามสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่รุ่นนะแล้วแต่รุ่นแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นวิศวกรอื่นละหรืออาจจะเป็นแบบเอ่อ ที่เกี่ยวข้องในงานแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ engineer เครื่องกลโดยตรงเพราะฉะนั้น อ่าคอร์สเนี้ยอาจจะต้องมีการพูดถึงสมการพื้นฐานอะไรบ้างนะครับเพราะว่าให้ท่านที่ที่อาจจะไม่ได้จบเครื่องกลโดยตรงเนี่ยได้ทำความเข้าใจว่า ไอ้พวกทฤษฎีหรือตัวสูตรหรือสมการที่เราควรจะไปศึกษาต่อเนี่ยนะครับเราก็เอามาเล่าก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เอาไปดูได้ว่าเฮ้ยเขาพูดถึงเรื่องนี้เรื่องนี้นะ engineer เครื่องกลก่อนที่จะมาคำนวณเนี่ยมันต้องรู้ไอ้พวกนั้นด้วยถ้าจะให้มันแบบเข้าใจได้มากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะอันที่สามก็เป็นพวกอุปกรณ์นะครับอันที่สี่ก็คือหลักการคำนวณปริมาณการระบายอากาศเบื้องต้นอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของประมาณว่า industrial ventilation แต่ข้อสี่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ใช้ดีไซน์ในเคสทั่วไปด้วยนะครับมันไม่ได้ว่าเฮ้ยคุณต้องเป็นโรงงานเท่านั้นนะถึงจะมาใช้ ความรู้ในข้อสี่เนี่ยไปคิดมันก็ไม่เชิงเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยห้องทุกห้องหรือว่าพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันก็ใช้สูตรใช้อะไรวิธีคิดหลักการพื้นฐานเนี่ยที่มาเนี่ยเหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเราไปทำงานอาคารเราอาจจะต้องแบบว่าเฮ้ยเนี่ยเราอ้างอิง เอ แคด นะเฮ้ยเราอ้างอิง ASHRAE นะอะไรแบบเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมค่อยเล่าแล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย มาตรฐานของวสทในบ้านเราเนี่ยที่วสทก็ร่วมกับ เอ แคด เป็นเอ่อเป็นเครือข่ายลูกถูกไหมฮะเขาก็อ้างอิงมาจากเอ่อ ASHRAE เป็นนั่นแหละนะครับเป็นหลักทีนี้เขาก็เอามาบวกลบคูณหารแปลงร่างนะครับจากวิธีการที่เราจะเรียนกันวันนี้ซึ่งจริงๆมันไม่ได้เป็น Air Change มาโดยตรงนะครับเดี๋ยวผมค่อยเล่าอีกทีหนึ่งแต่มันจะเป็นวิธีการสูตรสมการค่าในตารางต่างๆเนี่ยมาคิดแต่ว่าเเขาเอามาแปลงร่างนะครับแล้วก็เผื่อๆนะใช้คำว่าเผื่อๆนะเผื่อเยอะแล้วแหละถ้าท่านใดเอาค่า Air Change ใน มาตรฐานวสทเนี่ยไปใช้เนี่ยแปลว่าเนี่ยเขาเผื่อมาเยอะแล้วเผื่อมาเยอะกว่าวิธีการคำนวณโดยใช้หลักการของ ASHRAE มาแล้วนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกที่มาก่อนเพราะว่าอยู่ดีๆมันไม่ได้มีค่า Air Change มาเลยมันมีวิธีคิดมาก่อนนะอ่ะ ส่วนรายละเอียดย่อยผมไม่อ่านนะข้อห้าก็เอาตารางมาให้ดูคร่าวๆนะครับข้อห้านี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เอาตัดตารางมาแล้วก็พูดนิดหน่อยข้อหกก็เลือกกองให้ดูคร่าวๆข้อเจ็ดก็ บางท่านที่ยังไม่เคยวัดค่านะครับเวลาทำงานเสร็จหรือว่าเวลาเราจบ commissioning งานเนี่ยดีไซน์ออกแบบเสร็จเนี่ยไปติดตั้งอะไรเรียบร้อยเนี่ยมันก็ต้องไปวัดด้วยนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับมันงานวิศวกรรมพวกนี้ ไม่ใช่ว่าจะอาศัยประสบการณ์ด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่อ้าวคุณเก่งติดตั้งอย่างเดียวแต่คุณไม่เข้าใจหลักการก็ไม่ได้อีกคุณ เข้าใจหลักการแต่คุณไม่เข้าใจติดตั้งก็ไม่ได้อีก หรือคุณเข้าใจทั้งสองอย่างแต่คุณไม่วัดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ success ถูกไหมครับ เพราะนั้นงานวิศวกรรมพวกนี้มันจะต้องเอาทุกอย่างมาบูรณาการกันนะครับ อย่างน้อยติดตั้งเสร็จเนี่ยเราก็ต้องรู้วิธีการติดตั้งว่าเฮ้ยเขาระยะ take เท่าไหร่ใส่ท่อ flex หรือระยะโค้ง R เท่าไหร่ระยะเซนเซอร์ต้องติดตรงไหน หก ดี อะไรพวกนี้มันต้องทราบพื้นฐานแล้วก็ข้อมูล standard ที่เขาแนะนำก่อนเพื่อให้ระบบเนี่ยมันออกมาใช้การได้ตามที่ควรจะเป็น แล้วก็ท้ายที่สุดคุณก็ต้องไปวัดค่าหรือไปตรวจดูว่าเฮ้ยไอระบบ system ที่เราวางวางเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ยเรา start up ขึ้นมาเราวิ่งระบบต่างๆเนี่ยมันได้ตาม condition ที่เราจะใช้หรือเปล่านะครับ ข้อ แปด นะจริงๆ ข้อ แปด ข้อเดียวเนี่ยจริงๆ เป็นเนื้อหาถ้านับจากสไลด์นะอาจจะประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะกว่าๆเลยเกือบ ห้าสิบ นะครับตัว หกสิบสองจุดหนึ่ง เนี่ยก็ประมาณว่าตีกลมก็ครึ่งนึงแหละนะครับเพราะว่า detail ตัวนี้จะประมาณครึ่งหนึ่งของที่เราคุยวันนี้